สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนมันเซาตกแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่หล้ามาให้น้ำทุเรียนน้องออมสินก่อน สวนนี้สวนทุเรียนน้องออมสิน สวนพี่เอิญให้แล้วเมื่อวานนี้ น้องเนาะ เอามาเบิ่งการให้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนมันยังน้อยพี่น้อง เฮาอาจสิใช้หัวสปริงเกอร์แบบนี้พี่น้อง ถ้ามันยังน้อยพี่น้อง ถ้า 2 ปีขึ้นไปแล้วต้องได้เปลี่ยนเลยพี่น้อง ต้องได้เปลี่ยน ถ้า 2 ปีขึ้นไป เฮาต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้พี่น้อง เฮาต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ นี่พี่น้อง แต่หัวสปริงเกอร์ที่ใช้แบบเหวี่ยงนี่แบบดีที่สุดนี่มีอยู่อย่างหนึ่งพี่น้อง สามารถปรับแต่งตามใจชอบเฮาได้ แต่หัวอื่นๆนะพี่น้องมันแต่งบ่ได้พี่น้อง มันก็ปิ้นดีอยู่ แต่มันบ่ยาวนานพี่น้อง มันจะใช้ได้ประมาณ 1 ปี แล้วมันก็จะชำรุดพี่น้อง แบบอื่นหรือแบบใดก็ได้ แต่ถ้าแบบที่ผมเว้ามาเนาะ มันใช้ได้ดีพี่น้อง ใช้ 5-6 ปี หรืออาจสิเป็น 10 ปีก็ได้พี่น้อง หัวรุ่นนะ ผมใช้มาแล้วนี่ 4 ปีแล้วพี่น้อง 4-5 ปียังปกติอยู่ สามารถปรับแต่งได้พี่น้อง หาไปเบิ่งต้นไม้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง หัวที่ผมพูดถึงนะพี่น้อง แต่มันเขากำลังทำงานเนาะ เวลาเขาทำงานเสร็จแล้วผมสิเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง มันแดดแล้วพี่น้อง อากาศมันร้อน มันแห้งแล้ว ผมก็เลยต้องได้มาให้น้ำ หลังจากให้น้ำแล้วจัก 2 มื้อมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงบ่ ไปเบิ่งต้นไม้กันพี่น้อง สำหรับต้นนี้พี่น้อง ผมสิเข้าไปในเมืองมื้อนี้แหละพี่น้อง ไปหามาเปลี่ยน ไปหาหัวอย่างว่ามาเปลี่ยน อันนี้คือก็ได้อยู่พี่น้อง แต่หากบ่เต็มที่พี่น้อง ก็ได้อยู่ แต่หากบ่เต็มที่พี่น้อง ต้องความดันแรงน้ำเฮาสูงอีหลีพี่น้อง เฮาจั่งใช้ตัวนี้ได้ แต่ก็บ่ทั่วถึงคือหัวเหวี่ยงพี่น้อง หัวเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงสาดออกนอกทรงพุ่มไปเลย ถ้าใช้หัวนี้น้ำเฮาต้องแห้งพี่น้อง และเฮาก็ต้องใช้หลายหัวอีกพี่น้อง แต่สองหัวนี่ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย มันการส่งน้ำมันแฮง มันอยู่ใกล้กับท่อเมนนะพี่น้อง และท่อเมนอยู่ไกลๆ หั่นแหละพี่น้อง เขาก็เลยแฮง นี่แหละทุเรียนพ่อใหญ่หล้าก็ได้ ก็ไคแน่อยู่พี่น้องเอ้ย ไคแน่อยู่ ไคแน่อยู่ ช่วงอาทิตย์ก่อนๆ เนี่ยเพลี้ยรบกวนพี่น้องเอ้ย ใบหงิกใบงอเบิด ฉีดยาบ่ทัน ข้าไปเลาะอยู่เห็นฝนตกเลยบ่ได้มาเบิ่ง บัดมาเบิ่ง โอ้ ตายตายตาย ใบหงิกใบงอเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เพลี้ยลง ผมก็เลยฉีดยาอีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ฉีดอีกแล้วนี่พี่น้อง ยาเพลี้ยฮะ เดี๋ยวมื้อแลงนี่ผมสิฉีดยาเชื้อราก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ฉีดมาโดนมื้อแล้ว นี่แหละพี่น้อง ถ้าเฮาเอาหัวแบบนี้ หัวที่ผมว่าที่ปรับแต่งได้นี่พี่น้อง มันก็สิเหวี่ยงน้ำออกไปได้ไกล และน้ำก็จะได้พอเพียงสำหรับทุเรียนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าทุเรียนใหญ่เฮาต้องใส่หัวแบบนี้ ผมผ่อนวาล์วไว้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ผ่อนวาล์วไว้แห้งๆ กว่านี้พี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง ทุเรียนพ่อใหญ่หล้าก็ได้ เป็นตาสิได้กินอยู่ดอก คือ ตาสิได้กินอยู่ดอก คือต้นนี้ก็ทุเรียน 3 ปีคือกันพี่น้อง แต่เพิ่นหัดต้นใหญ่ ผมเลยปล่อยวาล์วแฮง เร่งแฮง น้ำก็เลยสาดไกล น้ำฟงมาถึงผมไปได้นี่พี่น้อง น้ำฟงออกไปข้างละ 3 เมตร 50 พี่น้อง ผมปล่อยวาล์วเต็มที่เลยตัวนี้ ปล่อยวาล์วเต็มที่ เพราะว่าทรงพุ่มเพิ่นกว้างขึ้น ทรงพุ่มเพิ่นใหญ่ขึ้น เพิ่นสมบูรณ์กว่าหมู่พี่น้อง ก็เลยต้องปล่อยวาล์วแฮง เพื่อให้เพิ่นตีน้ำไปทั่วทรงพุ่มพี่น้อง ผู้ใดที่คิดสิปลูกหรือสิวางระบบน้ำก็ต้องเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่างน้อยๆ ต้องห่างต้นเมตร 20 พี่น้อง อย่างน้อยๆ ต้องห่างต้นเมตร 20 เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อการเฮาสิขยายตอนอายุ 4 ถึง 5 ปีพี่น้อง เฮาสิขยายหัวน้ำนี่ ฝั่งละสองหัวเด้ เฮาสิขยายเป็นฝั่งละสองหัว เป็นต้นละสี่หัวพี่น้อง ถ้าเฮาไว้ใกล้ชิดเกินไป คือเฮาต้องได้แก่พี่น้อง เวลาทุเรียนใหญ่มา ตอนมันยังน้อยก็แม่นอยู่พี่น้อง เฮาใส่ใกล้ แต่ว่าเขาสิเจริญเติบโตไปหน้าเด้พี่น้อง เฮาปลูกนะ คือระบบน้ำมันก็ตีได้ไกลอยู่พี่น้อง ตีน้ำฟงออกมาจนฮอดผมเลยพี่น้อง นี่แหละ เฮาปล่อยวาล์วแฮงเพิ่นก็ออกแฮงพี่น้อง เพราะว่าทุเรียนต้นนี้มันต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยต้องปล่อยแฮงใส่น้ำสองหัวพี่น้อง ไปเบิ่งต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้อง ก็เลยได้ใส่หัวส่งพี่น้อง ได้ใส่หัวส่ง บ่ได้ใส่หัวหมุนพี่น้อง เพื่อให้น้ำสม่ำเสมอกัน และก็บ่ค่อยเปลืองน้ำพี่น้อง หัวนี่ประหยัดน้ำ หัวแบบนี้ประหยัดน้ำ แต่เหมาะสำหรับทุเรียนอายุ 1 ถึง 2 ปีพี่น้อง แต่ถ้าใหญ่ไปแล้วเราก็ต้องได้เปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต้นใหม่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ทุเรียน 8-9 เดือนแล้วมันบ่ทันได้พอปี ก็เลยยังต้องใช้หัวส่งธรรมดาอยู่พี่น้อง เพื่อให้น้ำสม่ำเสมอทั่วทรงพุ่ม ทั่วโคกก็ว่าได้พี่น้อง ไปเบิ่งต้นอายุ 3 ปีอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง อีกต้นหนึ่งพี่น้อง แต่ 3 ปี เพิ่นบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เพิ่นน้อยกว่าหมู่ ผมก็เลยยังต้องใช้หัวส่งอยู่พี่น้อง ผมว่าสิไปในเมืองมื้อนี้แหละ ไปหามาเปลี่ยนเอาเป็นหัวเหวี่ยง เอาเป็นหัวเหวี่ยง คือหัวส่งนี่มันก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง อายุส่ำนี้ฮะ มันก็แห้งอยู่ ระบบน้ำเฮาแห้ง มันก็เลยต้องใช้ได้ มันก็สามารถเหวี่ยงไปทั่วทรงพุ่มได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้ อ้าว จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ที่ให้การติดตามและชมคลิปของพ่อใหญ่หล้า กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่แหน่ พ่อใหญ่ได้สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เอาความรู้ดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน เอา สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ